สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองทุกคนนะคะ วันนี้เกมการศึกษานะคะขอให้เด็กๆเปรียบเทียบ จับคู่จำนวนที่เท่ากันไม่เกิน สิบสอง นะคะ เอาเด็กๆมาดูกันเลยค่ะ เรามานับกันก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด นะคะ เรามาดูทางนี้อันไหนน่าจะมีเจ็ดคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อันนี้เก้าเราเขียนไว้ได้เลยนะคะเด็กๆ เอาต่อไปค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อันนี้เท่าไหร่คะเด็กๆ เจ็ด จับคู่กันเลยค่ะ ต่อไปค่ะ เรามานับกันต่อนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่า จับคู่เลยค่ะ เก้า ต่อไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อันนี้แปดเขียนไว้เลยนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ อ่ะดูนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอ้ เหมือนกันเลย เท่ากัน ต่อไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง นะคะ ต่อไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อันนี้เท่าไหร่คะเด็กๆ สิบ อ่า ไม่เท่ากัน ต่อไปดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เท่ากันจับคู่ค่ะ ต่อไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด อันนี้เท่าไหร่คะเด็กๆ สิบเอ็ด ค่ะ อ่า ดูนะคะ ต่อไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ค่ะ เอ๊ะ สิบสอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง อ่า สิบสอง มีหนึ่งกับสอง อ่า เราก็มาจับคู่กันเลยนะคะเด็กๆ อ่า เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เขียนชื่อชั้นเลขที่ประเมินตนเองผู้ปกครองประเมินถ่ายรูปส่งในไลน์กลุ่มด้วยนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ